มาจ้า ครัวบันนี่แจกสูตรน้ำยำสูตรรสแซ่บรสเด็ดนะจ๊ะ หวานน้อยแซ่บมากจ้า สูตรนี้ทำขายได้จริงนะจ๊ะ ลองเอามายำวุ้นเส้นแล้วเป็นไง สีสันแซ่บนัวแซ่บเวอร์ ลองดูนะคะ สูตรนี้นะคะทำขายได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกันในเพจครัวบันนี่นะคะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำน้ำยำสารพัดยำหรือว่าน้ำยำเอนกประสงค์นะคะ อันนี้สูตรนี้นะคะขอป้ามานะคะ เพราะว่าป้าเขาทำยำแซ่บๆขายแล้วเวลาขายเนี่ยลูกค้าเขาจะแบบติดใจมากๆเลยนะคะมาค่ะ สมัยก่อนนี้ขอเขาเขาแบบว่าโอ้โหไม่ให้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะที่สามารถทำขายได้จริงแซ่บจริงอะไรจริงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
มะนาวแบบน้ำดีๆเลยนะคะ คั้นน้ำมะนาวก่อนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าที่ทำขายจริงๆจะมาคั้นแบบนี้มันก็ไม่ได้นะคะ ต้องมีที่คั้นเนาะ คั้นแบบนี้โอ้โหหงิกก่อนค่ะมือ เอาน้ำดีๆนะคะ ประมาณสิบห้าลูกค่ะ
หรือประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ที่คั้นนะคะ เราก็กรองเอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็เอาเนื้อกลับใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ เตรียมให้พร้อมเลยนะคะ เครื่องน้ำยำ ใช้พริกแดงจินดา หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะคะ พริกขี้หนูสวนอีก สามสิบ กรัม น้ำมะนาวที่เราคั้นเอาไว้นะคะ ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร หรือมะนาวน้ำดีค่ะ สิบห้า ลูก น้ำกระเทียมดองนะคะ เอาตัวกระเทียมด้วยนะคะ กระเทียมดองอะค่ะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลานะใช้ สองร้อยมิลลิลิตร จ้าทุกคน อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ ห้าสิบ กรัม น้ำตาลปี๊บนะคะ ห้าสิบ กรัม รวมเป็นน้ำตาลใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ อ่ะ มีผงนัวใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แต่ในสูตรป้าเขาใส่นะคะ อ่ะ น้ำส้มค่ะ เพิ่มความแบบว่าเปรี้ยวฉุนขึ้นมานิดหน่อยค่ะ สัก ยี่สิบมิลลิลิตร เอาส่วนผสมทั้งหมดไปปั่นเลยจ้า ได้แล้วค่ะ สำหรับน้ำยำแซ่บๆของเรานะคะ ปั่นออกมาก็จะแบบสีสวยๆแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่แบบน้ำยำแบบแซ่บมากหวานน้อยนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบเปรี้ยวหวานสามรสเพิ่มน้ำตาลนะคะ เป็น สองร้อย กรัมได้นะคะ อ่ะ นี่ค่ะน้ำยำของเราสีสันก็จะได้ประมาณนี้เลย ต่อไปนะคะ มะนาวค่ะ ใส่ลงไปแบบว่าตกแต่งในน้ำยำของเรานิดนึง นี่ มาตรงแสงหน่อย ให้เห็นไปเลยค่ะ